ภูมินะครับเกนิกากล้วยทอดแซ่บเบอร์เนี่ยกินอร่อยปากฝากอร่อยใจหมู่บ้านราชพฤกษ์นะครับอำเภอเมืองชัยภูมิเนี่ยสาขาใหม่ร้านค้าสวัสดิการนะครับสภ.คอนสวรรค์ติดต่อแฟรนไชส์ก็โทร 098 518 1188 ร้านอาหารครัวแม่แช่มนะครับพุทธมณฑลสาย 5 ต้นตำรับปลาช่อนลุยสวนปลาช่อนทอดสมุนไพรกระเทียมโทนกบทอดน้ำปลาแล้วก็อาหารหลากหลายชนิดเลยไปร้านอาหารครัวแม่แช่มเลยฮะเชิญคุณจัดเลยครับ
เอาละครับมาตามกันต่อนะครับ เดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ของการถ่ายทอดสด ศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ คู่เอกคู่ไฮไลท์ของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้แหละครับทางด้านมุมแดงก็คือยอดพจน์ออนุวัฒน์ยิมอ้าว โอ้ นับเลยครับทางด้านของเพชรสมพงษ์ครับ โดนอะไรครับ บนเวทีครับธันวุฒิรังรองอนุสรณ์นับแล้วครับไหวไม่ไหวครับไม่ไหวอาจารย์
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ดูสภาพแล้วไม่ไหว เอามาดูย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งโอ้โห นี่ก็พริบตาไม่ได้จริงๆครับ ยอดพจน์ น.อนุวัฒน์ยิม ฝ่ายแดงนะครับเพชรสมพงษ์ PK แสนชัยมวยไทยยิมเดี๋ยวดูป๊อก โอ้โห ยังไงเนี่ยยังไง จิ้มเข้าไปครับขวาตรงจิ้มเข้าไปจิ้มเฉยๆกระแทก น่าจะไปโดนจุดสำคัญจุดตายเลยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าแฟนๆที่ดูในเวทีนี้ก็คลางฮือเลยพอชมภาพช้าแล้ว คือเหมือนไม่มีอาการแต่ยังว่าเราไม่โดนเราไม่รู้หรอกนะครับ
ครับ เนี่ยครับ ชูมือเรียบร้อยแล้วครับทางด้านของยอดพจน์นะครับยอดพจน์น.อนุวัฒน์ยิมนะครับแชมป์มวยรอบ
ครับ
ศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเป็นฝ่ายชนะน็อกไปแค่ยกแรกนาทีแรกของยกแรกเท่านั้นเองครับอาจารย์
ดูเหมือนไม่หนักนะครับแต่ว่าจังหวะกระแทกขวาตรงเข้าไปเนี่ยอ่ะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะส่งทีมข่าวไปรายงานในห้องพักว่าเป็นยังไงบ้างสักครู่เดียวครับ